หิวเลยอ่ะ
หอมหอมเนาะ
หอมมากมาก
ว้าวว้าว
สุดสุด
แล้วดูลายเนื้อ
สวยมาก
ลายปากโอ้ยเสียดายไม่เอา
คิดถึงแกงส้มไข่เจียวไหม
โอ้มีแต่แกงส้มแม่โอ้ย
กินกับปลานี่นะนี่นะยำยำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าฝนแม่บอกว่าร้านลูกค้าไม่มีจะมาทำบ้านจะพาที่บ้านด้วยแต่ว่าไม่ยอมทิ้งงานกันเลย เดี๋ยวค่อยพามาหน้าฝนให้มันลายย้อยกินมาพร้อมจะกินมา
หิวมาก
แต่รูปเยอะๆนะแต่รูปไม่ค่อยได้ถ่ายนะเราไม่ค่อยได้ถ่ายนะก็ถ่ายแหละแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะ
วันแรกด้วยแหละ
ไม่มัน
แต่เที่ยวกัน
สัมผัสบรรยากาศ
อ่ะ
เจนรู้ไหมว่าเจนอ่ะยอมไม่กินข้าวยอมไม่กินข้าวแบบว่าไม่หิวเลยอ่ะตื่นเต้นกับการช้อปปิ้งตื่นเต้นกับการช้อปปิ้งตื่นเต้นกับการ ยอมไม่กินข้าวยอมไม่กินข้าวอันนี้ของเขาเองเลยดันของเขา medium rare ของเขา medium rare ขอเลี้ยงสุกเลยใช่ไหมขอเลี้ยงสุกเลยใช่ไหมเชื่อได้เชื่อได้ไม่สุกมันก็กินได้ตัวเนื้อนี่มันกินได้ตัวเนื้อนี่มันไม่คาวเลยมันไม่คาวเลย
เขาก็เคยกินเขาก็เคยกินเหนือหัวแกงัดนัวเหนือหัวแกงัดนัว
นี่แต่พูดถึงไม่แพงนะไม่แพงนะแบบเนี้ยแบบวัตถุดิบขนาดนี้แล้วก็ขนาดนี้แล้วก็ เขาทำแบบเนี้ยเขาทำแบบนี้ถ้าเป็นบ้านเราจะแพงกว่านี้บ้านเราจะแพงกว่านี้ กล้องมีเลยกล้องอยู่ไหนไม่เป็นไรก็ได้กล้องอยู่ไหนไม่เป็นไรก็ได้ กล้องอันเล็กๆอ่ะกล้องอันเล็กๆอ่ะ
น่าจะหล่นอยู่ที่น่าจะหล่นอยู่ที่เท้าเราไหม น่าจะหล่นอยู่ที่เท้าน่าจะหล่นอยู่ที่เท้า
เล็กได้หยิบไหมเล็กได้หยิบ
ได้หยิบไปแล้วหนึ่งแล้วได้หยิบไปแล้วหนึ่งแล้วน่าจะหล่นตอนลงอีกเมื่อกี้
Osmo Pocket 3 Osmo Pocket 3
หิวมากทุกคนหิวมากทุกคนอันนี้กี่เยนนะอันนี้กี่เยนนะต่อคนอ่ะ
30,000 เยน
30,000 เยนต่อ 30,000 เยนต่อคนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ 7,200 7,200ต่อคนต่อคน
โอ้คิดเร็วมากโอ้คิดเร็วมาก
ก็หมื่นละ2,400ก็หมื่นละ 2,400ไง
โอ้โห โอ้โห
2,400คูณ3 2,400คูณ3ก็ 7,200 ก็เอา2,000อ่ะ3
โอ้โห
2,000อ่ะแล้วก็400คูณแล้วก็400คูณ3ก็เป็น7,200กันก็เป็น 7,200
แต่ว่าช่วงนี้เราได้ค่าคอร์สแบบ ราคาดีมากเพราะว่า
ราคาดีมากเพราะว่า
ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นเขาอ่อนมาก
ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นเขาอ่อนมาก
ตอนนี้ค่าเงินอ่อนมากเราก็เลยแบบ
ตอนนี้ค่าเงินอ่อนมากเราก็เลยแบบ
สวัสดีป้านกสวัสดีป้านก
เดยินเดยิน
เบียร์ลูกกินก่อนเบียร์ลูกกินก่อนเห็ดอะไรนี่คือเห็ดอะไรดู
See chef who cooking.
They want to see chef. Can you speak English? A little.
A little bit.
Okay. กันกันเรามาแรงตายกันว่าโอเคเอาเริ่มเลย
อันนี้
เริ่มเลยนั่น
อันนี้ผมบอกพวกเขาว่าคุณทำอาหารอร่อยมาก
ยังไม่ชิมเลยนะ
私は彼らにあなたが料理が上手だと言いました。
ยังไม่ได้กินเลย
Say something.
ありがとうございます。
อะไรก็อะไรก็
อ๋อตุนอย่าไปพูดสิมันเข้า
อะไรก็อะไรก็แรงมาอีกทีดิอะไรก็
เอาแปลอยู่พูดทำไม
ไม่อยากพูด
<laughs>
ขอบคุณสำหรับรีวิว แค่นี้ก็จบ
อ้าว
เอา
ไปได้ไงแค่นี้ก็จบ
ซิริเป็นไรอ่ะวีนเหรอซิริวีน
<laughs> ก็ตึงไปพูดอะไรก็อะไรก็ไงเชฟบอกว่าอาริกาโตไซมา
ありがとうございますโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไหน I'm very hungry.
Yes, thank you. <laughs>
อ่านี่อยากมาแล้วนี่
フィリップ、それがなんであれ満腹なら、シアはこれを見ている。
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
とても暖かいと言いました。当たりません。
มั่ว
พี่แนนตามไปทีหลังแล้ว มาลำเดียวกันเลยค่ะคำว่า
แปลมั่วแล้ว
first class กับไม่ first class ไม่ได้แปลว่าคนละลำนะคะ มันคือลำเดียวกัน เวลาถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้คนชอบแซะนะแปลกจังแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ยังไงนะ
ก็แบบโชว์รวยมั่งทำไมรวยมั่งอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องรับให้ได้ แต่จะไม่ให้ลงไม่ให้ไลฟ์เลยก็ไม่ใช่เราไงเพราะเราก็คืออยู่กับโซเชียลมาตลอด แล้วเราก็ทำงานกันตลอดเวลาเรามาทำอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบว่ามอบความสุขให้คนอื่นได้เห็นกันบ้างอะไรเงี้ย
ไปบ้านถ้าแบบว่า
ก่อนมีตีวะ
มันก็มีสองแบบอะกับหนึ่งคือขอบคุณครับไม่เป็นไรสองคือเรื่องของกูแล้วแต่เราจะแบบไหน
ถ้าคนที่แบบว่ามาแซะเราเราก็จะพูดว่าอาริกาโตโกเซมา
<laughs> อะไรกันตัวสมัยขอบคุณครับทีหลังไม่ต้อง <laughs>
อุ้ยดูเขาแต่งจานสิ อาริกาโตโกไซมันริกาโตโกไซมันปล่อยผ่านเสียบรรยากาศโอ้ยพี่ไม่เสียเลยพี่ชอบบรรยากาศที่นี่มากและพี่ก็ happy มาก
ยูจินน่ารักมากเลยเติมไก่อ่ะ เอาซื้อให้นะลูก
ได้
ว่า
เมื่อคืนใครหลับก่อนเขาน้ำก็ไม่อาบ
โอ้ ไม่นอนมาวันหนึ่งเต็มๆอ่ะ
โอเคไปห้องน้ำกับป้า
ติดใจญี่ปุ่นแล้วแน่ๆไม่ค่อยติดใจครับแต่ว่า
ติดใจมาก
สิ้นเดือนจะมาอีก
อยากไปโอซาก้ากับฮอกไกโดอีก
สิ้นเดือนเรามาดูซากุระ
ฮอกไกโด cool มั้ย
北海道。
cool ไหม Very cool.
お、バイク。
北海道どうですか？
あ、北海道。
อยากฮอกไกโด
北海道。
ฮอกไกโด
うん。
cool ไหมเย็นไหม
はい。
เย็นไหมคะถามว่าไง
いや
寒いですか、北海道。
あ、北海道は寒い。
寒いอ๋อ
Very cold.
โอ้จริงมาโอเค
จริง
ไอ้ยเล่งตายอ่ะโอ้ยเข้าใจเพลเลย
เหนื่อย
มาแบบทัวร์ private ครับ
ขอบคุณครับอ๋อเห็นอันนั้นเหรอ เห็ด
ซามุย
เห็นอะไรแล้วนะครับ
ฮอกไกโดซามุย
北海道寒い。
มัชรูม
北海道 very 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 cold.
ซามุยแต่อยู่ข้างซาเม็ด ซามุย
寒い。
เอาตัวเองกิน
อะไรอ่ะ
สู้เห็ดไหม
ชิมก่อนสิ
ขอโทษครับ
ครับโอ้มา ขอโทษนี่คืออะไรตู้บุชีเหรอไอ้นุ่นจีนเหลา <laughs> ขอโทษคือซิมาเซ ซิมาเซ
ซุปของมัชรูมตัวนี้ครับ
มัชรูม กินได้เลยเหรอคะ
เป็นซุปที่ทำจาก
อ๋อซุปทำจากเห็ดนี้ ค่ะすみませんすみませんขอโทษค่ะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากแก ใครจะว่าไงก็ได้เลยคือตื่นเต้นสุดๆมาครั้งแรก ทำแต่งานมา ไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเลย7 ปีตั้งแต่เข้าวงการนะคะ 2559 จนปีนี้ นี่คือการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกและเป็นครั้งที่แบบโคตรตื่นเต้นเลย ที่คิดไว้ว่าจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ฉันถ่ายไม่ทันอ่ะฉันอยากเก็บบรรยากาศแค่ฉันช้อปปิ้งฉันก็ไม่ทันแล้วอ่ะ
สนุกเนาะ
สนุกมาก Very happy ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอยากพาครอบครัวมาอีก แล้วก็ปลายปีมีทริปยุโรปไหม
ได้ครับ ต้องรีบพายูจินเที่ยวเยอะๆนะผมจะพายูจินเที่ยวผมตั้งเป้าว่าจะพาทุกเดือนเลยด้วยซ้ำ
จ้าเด
เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเข้าโรงเรียนอ่ะกว่าจะได้เที่ยวก็ต้องรอปิดเทอมในช่วงที่แบบกำลังไม่เข้าโรงเรียนเนี่ยให้เที่ยวแบบเยอะๆให้เที่ยวเยอะ
ยูเจนอ่ะศีลเสมอกันเรื่องอะไรบ้างรู้ไหมหนึ่งเลยคือบ้างานทำงานชอบ
ๆจ๋า
หาเงินเหมือนกันสองคือหัวคิดเรื่องธุรกิจไปทางเดียวกันแล้วก็สามคือ
มัมมัมไหมคะหิวหรือยัง
เรื่องเที่ยวเรื่องลูกคิดเหมือนกันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตา อ๋ออยู่เล่นอยู่เหรอ
ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่า
แต่
ทัศนคติเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะไปกันได้
ไปไหนวะ
ตาแก
ตาเต ตาเต
พี่เจไม่กลัวเครื่องบินฉันกลัวมากและฉันก็เป็นลมด้วยสี่ตลบฉันเป็นลมสี่วันเธอเครื่องร่วนมากตั้งแต่ฉันอดทนมากแล้วฉันก็
ชายูอร่อยมากครับพี่ยูขอบคุณครับ
คิดว่าไม่ฟื้นไม่ฟื้นอีตึงแล้วอีตึงแล้วฉันรับตากับซากุระ
เดี๋ยว รสชาติใหม่มาแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ได้กินกันเดี๋ยวเปิด
หิมะฟูจิ พอว่ากลวงอยู่ปะเนี่ย
ตะกร้าให้ถ่ายคลิปเปิดตะกร้าให้ที่ญี่ปุ่นเลย
ฟูจิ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 พอแล้ว
ตอนนี้กินข้าวก่อน
เออหิมะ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 
โอ้ตัวเองนี่ดูมันทำ
หิมะ ปุโตตาโมรังโกปุโตตาโมหิมะฟูจิฟูจับฟูจิอยู่ปะนั่นนะ
ดูนี่เนื้อ
ยิวครับ
ครับ